สวัสดีค่ะ พวกเราพรรคพิชิตใจเธอเบอร์ 2นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชนัญชิดาขันทองหรือปีใหม่ ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนพรรคพิชิตใจเธอเบอร์ 2ค่ะ และในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอนโยบายของทางพรรคเราค่ะ มีทั้งหมด 8 ข้อดังนี้ค่ะ
ข้อที่ 1 มีพี่น้องสายรหัสค่ะ
ข้อที่ 2 มีการพูดเสียงตามสายในเรื่องต่างๆ ให้มากและบ่อยขึ้น
ข้อที่ 3 มีการจัดการแข่งขัน e-sport นะคะ ก็คือเกม ROV นั่นเองค่ะ
ข้อที่ 4 มีการจัดกิจกรรมขวดน้ำของคุณลุ้นของขวัญจากเรา นั่นก็คือการที่ให้นักเรียนเก็บขวดน้ำมาทั้งหมด 10 ขวด ก็สามารถนำมาแลกของขวัญจากทางพรรคเราได้เลยค่ะ
ข้อที่ 5 มีกล่องร้องทุกข์ คือเราจะนำกล่องวางไว้ใต้ทุกๆอาคาร เพื่อให้คุณครูและนักเรียน เขียนข้อแก้ไขหรือข้อปรับปรุงโดยไม่ต้องระบุชื่อค่ะ
ข้อที่ 6 มีการทำกระดาษห่อผ้าอนามัยจากกระดาษรีไซเคิลค่ะ
ข้อที่ 7 มีการสนับสนุน LGBTQ คือการที่สามารถให้ผู้ที่เป็นเพศที่ 3 เข้าถึงกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างง่ายมากขึ้นค่ะ
และข้อสุดท้ายข้อที่ 8 มีการสานต่อนโยบายจากรุ่นพี่ค่ะ เช่น การแข่งขันรูบิก หรือตู้กดผ้าอนามัยนั่นเองค่ะ
รักชาติให้ยืนตรง แต่ถ้าอยากให้โรงเรียนมั่นคง อย่าลืมเลือกเบอร์ 2นะคะ